มีแค่รถเก่าๆบ่ได้มีเงินอย่างเขา น้องเลยบ่เอาบ่เคยสนใจในอายสักครั้ง เขียนเพลงนี้ฝากไป แม้อายบ่เคยมีหวัง อยากให้เจ้าได้ฟัง ก็ยังดี ฝากเพลงนี้เธอได้ยินได้ฟังสักเพียงแค่ท่อนหนึ่ง มาจากความคิดถึงที่มีบ่แม่นว่าอายเหงา อายหักเจ้าหลายๆแม้อายตายก็คงคือเก่าแม้ว่าน้องบ่เอาบ่เคยสนใจ ให้เป็นคนนอกสายตา ให้อายเป็นหมาก็ได้ หากว่าน้องพอใจ อายก็ยินดี ฝากเพลงนี้เธอได้ยินได้ฟังสักเพียงแค่ท่อนหนึ่ง มาจากความคิดถึงที่มีบ่แม่นว่าอายเหงา อายหักเจ้าหลายๆแม้อายตายก็คงคือเก่าแม้ว่าน้องบ่เอาบ่เคยสนใจ ฝากเพลงนี้เธอได้ยินได้ฟังสักเพียงแค่ท่อนหนึ่ง มาจากความคิดถึงที่มีบ่แม่นว่าอายเหงา อ้ายฮักเจ้าหลายๆแม้อ้ายตายก็คงคือเก่าแม้ว่าน้องบ่เอาบ่เคยสนใจ หากว่าน้องพอใจ อ้ายก็ยินดี
ตัวเอง แตะหน่อยได้ไหมอ่ะ เอ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
น้ำเหลืองติดมือเลย โอ้ย จะอย่าเคาะแรง ก็จะเก็บกระดูกไว้บางสุกุล โอ้ย
กูหยิบทานไปได้
ตัวเอง
ขนาดนั้นหรอก
หรอ
ก็ได้อยู่นะ
เฮ้ย
อะไรตกลงอะไร
คนมันไม่มีความรักมันอิจฉาเราดิมั้ย
ขอสักกูไอเลย
เออ
ขอสักกูกำเริบเลยอะไร
แม่
เออ
ไม่ได้ให้มาจีบกัน
ก็ไม่ได้จีบไง
ไม่จีบอะไรน้ำหลงน้ำเหลืองเนี่ยดูดปากกันอยู่เนี่ย
คิดว่าแกนัดเขา3 ทุ่มแล้วโทรบอกฉันตอนเช้าฉันจะรู้ไหมวันนี้จะเล่นอะไรเนี่ย
มึงก็ให้กูบ้างอะไรบ้างพอกูจะได้นี่กูขัดอย่างนี้แหละทุกทีเลยทีหลังไม่ต้องไปไหนด้วยกันเลยนะมึงกลัว
เออใช่ไหม เอ้ย เอาเดี๋ยวนะ สรุปว่าสุดที่รักของฉันนี่เป็นใครฉันยังไม่รู้เลย
เอาแม่แนะนำตัวดิ
เออ
แนะนำตัวได้ด้วยเหรอ
อ่ะกลับเข้ามาสู่ในช่วงที่2ของรายการในช่วงของทอล์กกับกูรู
วู วู
อ่ะเบรกสิ
กูก็ไหลหมด
เดี๋ยวช่วงแนะนำแขกรับเชิญพวกมึงเนี่ย มันหลอนๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ให้มันสม
โอ้โหเนี่ย
ฐานะนิดนึง
จริงๆแล้วนะ
ทอล์กกับกูรูกูรู
ยังไงแม่มันเป็นยังไงแม่มีความอึดอัดอะไร
ก็คืออึดอัดอยู่เหมือนกันคือตอนแรกอะนะปกติแล้วเนี่ยเอาแนะนำชื่อก่อนดีกว่านะ
อันแนะนำก่อน
แม่
อะไรวะ
ปกติเราจะมีพ็อปแม่
ไหนวะพบอะไรของมันวะ
เราต้อง
พ็อปอะไรของมันนี่
โอ้ยขอบคุณเมคอัพนะคะขนตากูนึกว่า
อ๋อ
อ๋อ
ปกติเขามีขนม
โอ้อันนี้อะไรกินได้ด้วยเห
อ๋อ
กิน
รอ
กินได้กินได้อ๋อ
ได้แม่ มันเป็นพ็อปเราไม่ได้เขาบอกว่าห้ามเอา
อาหารเข้า
อาหารเข้ามา
อ๋อนี่ก็ปลอมใช่
มากิน
ของปลอม
ไหม
ใช่ของปลอมของปลอมทำเป็นกิน
แล้วมันเป็นพ็อปมันเป็นพ็อปมันเป็นการแสดง
เป็นพ็อปนะ
เหมือนเปรียบเลยนะแม่
เหมือนเลยแดกได้ป่ะเอาลองดู
เนี่ย
นี่บอกให้นะ จริงๆแล้วน่ะ ตอนเมื่อวานเนี้ย เอ่ยได้ใช่ไหมคุยได้ใช่ป่ะ
ไม่ทันแล้วแม่อัพมาค่ะ
ได้เหรอ มันเขินน่ะ เอาก็เอาวะ กูตกป่าช้าแล้วกูจะไม่เหลืออะไร
แม่ เห็นแก่ลูกแก่หลาน
เดี๋ยว เมื่อวานนี้นะ
แม่ แกะให้หน่อยแกะไม่ได้
โอ้ย ให้แขกเขาพูดสักทีเหอะอันนั้นโอ้ยไปกูไปก่อนเจอสภาพ
เคยกินยังไงอนุบาลเนี่ยมึงเคยเรียนอนุบาลไหม เรื่องเยอะชิบหายแล้วกูไปแขกรับเชิญนะเนี่ยไม่เคยให้เกียรติที่อะไรกูเลย
ตกลงแล้วแขกรับเชิญชื่ออะไรที่จะจบเบรก2 อยู่แล้ว
เลยนะ ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะ
โอ้ได้แนะนำแล้ว
อีแม่ นี่ไม่ใช่ธรรมดานะยะ ตำแหน่งก็เยอะ อยากให้กูอนุบาลเนี่ย คือ ชื่อมุก คินตามณีนะคะเป็น
อ่า
ศิลปินนักร้องนักแสดง
จริงๆเรารู้จักคุณแม่มุกในฐานะนักแสดง
มีค่ายอยู่ด้วยนะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเริ่มต้นนี่แกเป็นทั้งนักแสดงเป็นทั้งนักร้องในค่ายทีวีมิวสิก
ทีวีมิวสิกค่ะของบอบบี้ธนวัฒน์
อืม
เซ็นสัญญาด้วยนะกูอะ
อ่า
ไม่ใช่นักร้อง no name นักร้องไม่มี
แม่ออกรายการพูดจาไม่เรียบร้อย
กูหนูเนี่ย
อ๋อ
คุณดู
แล้วเสร็จทีนี้มึงรู้ไหม
ยังไงต่อแม่ยังไง
ปกตินะคะปกติแม่มุกอาจจะเป็นนักแสดงก็เป็นนักแสดงของ
อืม
เขากรุณาเนาะขออนุญาตเอ่ยชื่อได้ใช่ไหมคะเอ่ยนะ
อ้าวได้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 เลยได้เลยแม่ได้เลย
ก็เป็นนักแสดงของทั่วๆไปนี่แหละไม่มีค่ายนอกจากว่าผู้จัดท่านไหนที่แบบว่าท่านเมตตาท่านก็จะเรียกไปแสดงอย่าง ที่เราถือว่าเป็นก่อเกิดกำเนิดของเราเลยก็คือ The Ghost
อ้าว อืม
The Ghost
เล่นเป็นผีอ่ะแม่
ใช่ใช่ใช่
มึงไม่น่าถามเลยมึงก็ดูหนังหน้ากูที่มึงเล่นนางเงือกแสงสวยเหรอ ไม่อยากจะพูดเลย ก็คือบทที่แจ้งเกิดคือเรื่อง รับขันผีเล่นเป็นป้าน้อยเป็นปอบป้าน้อย
อืมน่าเห็นไหมเห็นไหม
แล้วแม่น้อยไหม
ก็ไม่น้อยนะกูก็พอได้นะจับดู
ตรงไหนแม่
อืม
หัวใจมันใหญ่
อืม
อ๋อ
แล้วเสร็จทีนี้จาก The Ghost นะคะก็จะมีเล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนมากจะรับบทเป็นผีเล่นหลายเรื่องเหมือนกันของ The Ghost แล้วก็ถ่ายทำโดยก่อร่างสร้างฟิล์มเนาะของ
อืม
The Ghost ของพี่แจ็ค
ใช
เคย่ดูป่ะหนูพี่รักเคยดูไหมคะ
ฮะ เกิดไม่ทันแม่
หน้ากูกับหน้าเขาก็จะไหลรวมกันแล้ว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะปีนี้ก็
อืม อืม
เอาพูดเรื่องหนังก่อนเนาะ
เอาพูดเรื่องหนังก่อน
ปีนี้ เครียดว่ะรายการนี้ไอ้ จริงๆเอางี้ก่อนดีกว่า
อืม
คือ พอเราอะ ย้อนไปถึงเราเล่นหนังเราเล่นแต่ผีอะ
เออ
เล่นอะไรก็เล่นเป็นผีเป็นปอบเป็นเหี้ยเป็นกระสือเป็นอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดแล้วเสร็จทีนี้พอครีมมี่โทรไปว่าแม่พรุ่งนี้แม่ว่างไหมคะอยู่กรุงเทพไหมมาออกรายการให้หนูหน่อยโอ้ยฉันเตรียมชุดปักเลื่อมเลยคุณ
เออ อืม อ๋อ
ปักเลื่อมเพชรพลอยมงกกมงกุฎสายสะพายดิฉันสุดฤทธิ์ดิฉันเป็นนางงามนะยะ
อ
เออืของเวทีทวีศรีสยามนะ
ม อ้าวนี่ไงมาแล้ว
อ๋อแล้วเสร็จทีนี้ คือ แล้วเสร็จเราก็บอกว่า แม่ เราก็โทรหาครีมมี่แม่ต้องเตรียมตัวแบบไหนแม่ต้องแต่งตัวยังไงคะลูก มี costume ให้มีอะไรให้ไหมที่กองเขาบอกว่าแม่ต้องหามาเองเอ้า หามาเอง รายการอะไรวะ บอกว่าแล้วแม่ต้องแต่งตัวยังไงแม่จะได้เตรียมถูกเดี๋ยวหนูถามสักพักส่งข้อความที่คุยกับ พี่หมูใช่ไหม
น้ำหมู ใช่
ที่หลังคนไหนที่เอารูปการ์ตูนเป็นโปรไฟล์มึงอย่าไปรับนะ
ทำไมอ่ะ
บล็อกทิ้งหมดแล้วพวกเนี้ยไม่โปร่งใสเนี่ย แล้วเสร็จก็บอกว่าให้แก เราพูดกับคิมมี่ไปก่อนว่า
อ่า
มึงก็ขาย character แม่ก็ได้ผีปอบเป็นผีคนบ้าคนเมาเป็น blah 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 เยอะแยะไปหมดคือขาย
เออ
character แม่ก็ได้อ๋อเหรอแล้วก็สักพักหนึ่งเขาก็ส่งข้อความไปให้แกเล่นเป็นแม่หมอแล้วกัน
อ่า
เออ
แม่หมอโน่นนี่นั่นนี่ให้แกแต่งเป็นแม่หมอนี่ก็ ออเดอร์ไปเลยว่าแม่หาชุดแม่หมอฮะ
ชุดแม่หมอ
หาชุดแม่หมอ
อืม เออ
จินตนาการของฉันคือแบบหนังฝรั่งเลยนะแบบว่าชุดแบบ
อ
แล้วกูจะไปหาที่ไหนวะบอกว่างั้นแม่มีอะไรแม่ก็เอามาแล้วกัน
ืม คือชุดหมอเนี่ยเรายังพอเดาออกแต่แม่ของหมอเนี่ยเขาจะใส่ชุดอะไรกันเนี่ย
เออแล้วก็เรา
คือคุณ
เออ
ไม่ใช่ แม่หมอหมายถึงหมอทำขวัญหมอผีหมอทำหมออีหยังจังสันจังสี่
อ๋อ นี่คิมมี่
จ๊ะ
แกดูถูกแม่มุกขนาดนี้เชียวเหรอฮะ
ฮะ
แกคิดว่าสารรูปเยี่ยงนี้
เดี๋ยวแกชื่ออะไร
หุบปาก
แกชื่ออะไรนะ ยังไม่รู้เลยว่าแขกรับเชิญชื่ออะไร
อ๋อยังไม่บอกใช่ไหม
ไม่เมื่อกี้เราบอกชื่อเขาไป
อ๋อบอกไปแล้วบอกไปแล้ว
แม่มุกนะคะมุกคินตามณ
คินตามณีนะครับ
ีศิลปินนักร้องนักแสดงมากความสามารถ
ค่ะ ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยในวงการเนี่ยเขาก็พูดกันตลอดว่าแม่มุกนี่แกไม่อยู่แล้ว
เด
<laughs> แต่จริงๆแล้ว
ยัง
นี่ไม่ใช่ AI นะนี่ตัวจริง
ตัวจริง
ยังอยู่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 
แม้แต่ ช่างแต่งหน้าเขาแต่งดีมากเลยนะเขาแบบทำริ้วรอยมวลสารโอ๊ย
แต่เด เด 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 เด
ฉันอยู่ถึง65
อ่ะแล้วก่อนหน้านั้นหน่อย
อ๋อ
ก็อยู่กูอายุกูเนี่ยสารตายแล้วกูดูหมอตัวเองเนี่ยกูอยู่ได้ถึง 65 เพราะเงินเก็บกูอยู่ได้ถึงแค่นั้น
อ่ะแล้วหลังจากนั้นอ่ะ
ตายแล้วเลย 65กูอยู่ไม่ได้แล้วกูตาย
แม่ ไม่รอคนละครึ่งเฟส7แล้วแม่
ไม่มีหรอกไม่เคยได้เลย เฟส7เฟส8อะไรไอ้อะไรไอ้กลุ่มอะไรนะบอบบางอวบอ้วน
ไม่อย่าพูดไม่อย่าพูด อย่าพูด
ไม่เคยได้เลย
พูดไม่ได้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 
ไม่ได้เหรอกลุ่มอวบอ้วนอะไรอย่างเงี้ยเคยอวบ
คือคุณผู้ชมครับ แม่เขาเล่าให้ผมฟังว่าเฟสแรกที่แม่ไม่ได้ก็เพราะว่าแกแก่ไม่พอ
เออ เออ
เฟส2แกก็ไม่ได้เพราะเขาบอกว่าแกแก่เกิน
เออ
นี่มาอีกนะเราจะดูแล กลุ่มบอบบางก่อนทีนี้
อ๋อ
กูเป็นกลุ่มอวบอ้วน
<laughs>
กูไม่ได้สักที
แกไม่ใช่กลุ่มบอบบาง
ก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่ากับคนรอบๆข้างว่าพวกเรามันกลุ่มอวบอ้วนเนาะใช่ไหม
อ๋อ
เออเออ
อวบอ้วน
คีมี่นี่ไม่ใช่กลุ่มบอบบางนะคีมี่กลุ่มเละเหลวเลย ไม่ได้นะ
เนี่ย
ไม่ได้
ดูแล้ว
นะ
มันกับแม่เนี่ยน่าจะไล่ๆกันแหละน่าจะเป็นศิษย์สำนักเดียวกันกูดูแล้ว
อ๋อ อ๋อ อ่ะเรามาว่ากันต่อถึง
ค่ะ
เดี๋ยวนะคือโอเคหลายๆคนเนี่ยรู้จักแม่มุกผมเองก็รู้จักแล้วก็เคารพนับถือแม่มุกในฐานะของนักแสดงอาวุโสท่านหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นครูบาอาจารย์ของหลายๆคน
ค่ะ อือฮึ อือฮึ อะไรมาก
อ่า
แต่ทีนี้มันมาถามจริงๆเรื่องนี้ทำไมพอใครเขารู้จักแม่จริงๆเนี่ยเขาถึงพูดถึงแม่ในทางที่ไม่ดีกันตลอด
ใช่
ดีเรื่องอะไรวะ เรื่องเกี่ยวเรื่องยานเรื่องอะไร
อ๋อ
ทำไมต้องบอกว่าไอ้นะยายมุกปากแมว
อ่า
ปากหมา
เออ
มันเป็น character หรือเป็นเรื่องนี่แหละมันเป็น
อ๋อ
character หรือเป็นเรื่องจริง
คำว่ามุกปากหมาใช่ไหมคะ
อ่าใช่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 
จะแฮชแท็กตลอดเนาะใครจะเข้าไปเนี่ยคือจริงๆแล้วนะคำว่ามุกปากหมาเนี่ยมาจากคอลัมน์หนึ่งที่เป็นสามีแม่มุกคือขอเอ่ยได้ใช่ไหม
อ่า ได้เลยได้เลยได้เลย
สามีแม่มุกคือ
เอาแม่มีด้วยเหรอ อ๋อเคยมี
3 ปีแล้วมึงรุ่นนี้
กิน
แล้วตอนนี้ไปไหนแล้ว
กินไปแล้ว
เฝ้า โน่นขึ้นไปเฝ้า พระถังซัมจั๋งข้างบนแล้ว
แกกินไปแล้วแกกินไปแล้วอ่า
สามีแม่มุกเนี่ยคือลุงยุ้ยลุยสวน
อ่
อ๋อ
ท่านทำคอลัมน์อันนี้กับพี่ตุ่นอินเตอร์เคยได้ยิน
า อืม
อ่
ชื่อไหม
อืมอืมเคยได้ยินครับ
า
คอลัมน์สี่แยกปากหมา
อ่
ในคอลัมน์
อ๋อ
า
ของตุ่นอินเตอร์สมัยก่อนนี้ที่จะ
นานแหละอ่า
สมัยก่อนเนี่ยก็เป็นรุ่นพ่อเขาเนาะ
อืม
และเสร็จทีนี้เขาก็เลยแบบ
เคยอ่าน
ชื่อพอมารุ่นตุ่นบอกว่าชื่อมันแรงไปสี่แยกปากหมาเขาก็เลยขอเป็นสี่แยกปากหวาน
อ่
อืม
ขอเป็นคอลัมน์สี่แยกปากหวานแต่ทีนี้พอลุงเสียเราก็เลยอยากรำลึกว่าสี่แยกปากหมาเนี่ยคำว่าปากหมาในนิยามของเรามันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆลุกมาด่าคนโน้นด่าครีมมี่ด่าพี่หมูด่าโน่นนี่นั่นนี่ทั่วไปไม่ใช่
า อืม อ่า
อืมอืม
คำว่าปากหมาของเราในนิยามของเราในความหมายของเราคือเป็นคนที่กล้าพูดกล้าทำกล้าชนกล้าปะทะปะชะดะแล้วก็กล้าที่จะแฉความจริงกล้าที่จะตีแผ่เรื่องราวของคนในวงการบันเทิงที่เป็นเรื่องจริงๆไม่มี
อ๋อ
make fake fake อะไรใดๆทั้งสิ้น
เดี๋ยวนะแม่ และที่เขาลือกันว่าในกองถ่ายแม่ด่าผู้กำกับ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
เออคืออะไรคืออะไรเกิด มันเกิดอะไรขึ้นเล่าเล่า
ผู้กำกับไปด่าเขาได้ยังไงแม่
เออ
ก็พุ่มกับเป็นเพื่อนกันไง
อ๋อ
อ๋อ
ไม่
และทำไมเขา
จริงๆแล้วบางกองก็แบบแอบกินกันอยู่
อ๋อ อ๋อที่เขาลือกันว่าแม่มุกกับผู้กำกับนี่แอบกินกันนี่เรื่องจริง
มันก็มีทั้งจริงทั้งไม่จริง บางคนก็มโน ลุกฉันมึงดูสภาพหนังหน้าแม่น่ะมึงว่าใครจะเอาแม่วะ มึงวางกูชิมิ
เวทนาผู้กำกับคนนั้นจังเลย
ไปหาว่ากูอยากได้มันจังสั่นจังซี่วางแผนว้ายเดี๋ยวยังไม่หมด
เอาเขาพูดกันเล่นๆเป็นมุกเป็นมุก
พูดเลยกันเล่นๆเป็น
เป็นมุกจะเหมา
จริงๆ
มุก
มอย
จริงๆแม่มุกเนี่ยเป็นคนดีคือผมจำได้ว่าผมครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยพลาดไปเข้ากองถ่ายเดียวกับแม่เขา
แล้วยังไงเกิดอะไรขึ้น
<laughs> จริงๆแม่แกขนมนี่แกจะติดมือมาเต็มเลย
เอออ๋อติดมือมาจากกองอื่น
มาจากตามศาลพระภูมิ
ใช่แล้วนี้ก็หยิบมาข้างหน้า
เออ เออ
ศาลพระภูมิ
คือแกเดินผ่านศาลพระภูมิไหนแกก็จะฉวยโอกาส
เนี่ยนี่เมื่อวานไปงานขาวดำมาเขาบอ
เออ
อ๋อ
กว่าแม่ต้องเอา prop มาด้วยฉันก็ไปหยิบมา วัดลางหมันนะเจ้าคะ
ใช่ไหมแม่
เดี๋ยวไปคืนพี่
เออ
อ๋อ
โอบะ
เอาบ
อ่า
โอบะเสียงเดอ
โอบะเสียงเด้อ
เอางี้ดีกว่าเรามาคุยเราเห็นแล้วที่มา
อ่ะ
อืม
ค่ะ
ผลงานของ
ค่ะ
อ่ะ
แม่ทีนี้
ค่ะ
ในช่วงที่ว่ากูรู้กูรู้เนี่ยเราส่งท้ายกันอีก10 วินาทีสุดท้ายของเบรกเนี่ยนะ
อืม
อยากถามแม่นิดนึงว่า
ค่ะได้ค่ะ
แม่เข้า
อะไรของมึง
อ๋อ ก็ดูไง10 นาทีดูเวลาตรงไหนเห็นเวลาไหมดูเวลา
อยากจะให้แม่เขาฝากว่า
เออ
แม่เข้าวงการหลายๆคนเนี่ย หนุ่มๆสาวๆเขาอยากเข้าวงการเขาอยากเข้า
ใช่อยากเข้าวงการอยากเป็นนักแสดงเพราะว่าที่แม่พูดมาไม่มีความจริงเลยก็คือพูดจริงบ้างพูดไม่จริงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็น
ทำยังไงทำยังไง ได้ <laughs>
character อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
อยากเข้าวงการ
ต้องทำยังไงบ้าง
อย่างนี้เข้าวงการไม่ยากแต่เข้าแล้วจะให้อยู่ยั้งยืนยงมีงานตลอดมีคนเรียกตลอดมีคนเมตตาตลอดมีคนดูตลอดทำอย่างไรครับแม่
ค่ะ อือฮึ โอ้อันนี้มันเป็น standard เลยนะของนักแสดงของนักร้องนักแสดงเนี่ย
ครับ
อย่างแรกเลยคือหนึ่งต้องตรงต่อเวลา
ตรง
เขานัดบ่ายโมงเราก็ต้องมาตั้งแต่บ่ายสองตั้งแต่2 โมงเช้า
พูดเขาดันบ่ายโมง
จะมานั่งรอ
เดี๋ยวตอนแรกนั่งฟัง
เขานัดบ่ายโมงเราต้องมาบ่าย
เออไม่ใช่ว่า
มาตั้งแต่เหรอ
สอง
ไม่ใช่ว่าอีก10 นาทีเข้ารายการแล้วเรามาไม่ใช่เราต้องตื่นแหกขี้ตาแต่ตี 4
เหมือนแม่ด่า
อ๋อ
แล้วเราต้องมาเตรียมโน่นนี้นั้นนี้ใช่ไหมบ่ายสองไอ้2
กู
โมงเช้านี่เราต้องออกแล้วเพราะเราเผื่อรถติดโน่นนี่
อ๋อ
อ๋อ
นั่นนี่ใช่ไหมคะ
อ๋อ
เออเราก็มานั่งรอแบบ
เออ
เออเนาะนั่นแหละ
เจ้าของรายการเขาจะให้อัดวันนี้โทรไปนัด3 ทุ่มก็อย่าไปด่าเขา
ใช่อย่าไปด่าเขามันไม่ดีมันไม่ดีเพราะว่าต้องนึกเขายังดีเขานึกถึงเราเนาะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อคือเขาไม่มีใครแล้วไงแม่
ใช่เขาไม่มีใครแล้วก็หาใครไม่ได้ก็กูนี่แหละ
ใช่แม่
เออมีอะไรก็มาเอากับกูเนี่ย
เป็นตัวเลือกสุดท้าย
หาอะไรไม่ได้ก็มาเอากับกูเนี่ย
โอเค อ่ะตรง
คือ
อ่ะไปฟังเพลงกันดีกว่าค่ะไปฟังเพลงกันรับรองเพลงเพราะไปไม่เอาแล้ว
เวลา เอาไปฟัง
เอาไปฟัง
ไปฟังเพลง
ความสุขมันก็มีอยู่ทั่วแหละ เราก็หาไปทั่วแหละไว้สักวันคงเจอ คอยคำสรรเสริญเยินยอ ปากหวานน้ำใจเชือดคอ ลับหลังซุบซิบกันต่อ แข่งขันเพื่อรอวันตายเกิดแก่เจ็บและลับไป ชีวิตนี้ทำเพื่อใคร เชิญยิ้มให้ใจสบายไม่เป็นภาระผู้ใด อาสมกิงกุงไก่สมไก่กุงกิ่งมันคือชีวิตจริงอะไรต้องดิ้นกันไปสมกิงกุงไก่สมไก่กุงกิ่งสัจธรรมของจริงอย่าหลงทางความสุขมันก็มีอยู่ทั่วแหละเราก็หาไปทั่วแหละไว้สักวันคงเจอ ความสุขมันก็มีอยู่ทั่วแหละยิ้มให้คนไปทั่วแหละไม่นานคงได้เจอ ความสุขมันก็มีอยู่ทั่วแหละเราก็หาไปทั่วแหละไว้สักวันคงเจอ ความสุขมันก็มีอยู่ทั่วแหละยิ้มให้คนไปทั่วแหละไม่นานคงได้เจอ เกิดแก่เจ็บและลับไป ชีวิตนี้ทำเพื่อใคร เชิญยิ้มให้ใจสบายไม่เป็นภาระผู้ใด อาสมกิงกุงไก่สมไก่กุงกิ่งมันคือชีวิตจริงอะไรต้องดิ้นกันไปสมกิงกุงไก่สมไก่กุงกิ่งสัจธรรมของจริงอย่าหลงทางความสุขมันก็มีอยู่ทั่วแหละเราก็หาไปทั่วแหละไว้สักวันคงเจอ ความสุขมันก็มีอยู่ทั่วแหละยิ้มให้คนไปทั่วแหละไม่นานคงได้เจอ ความสุขมันก็มีอยู่ทั่วแหละเราก็หาไปทั่วแหละไว้สักวันคงเจอ ความสุขมันก็มีอยู่ทั่วแหละยิ้มให้คนไปทั่วแหละไม่นานคงได้เจอ ความสุขมันก็มีอยู่ทั่วแหละเราก็หาไปทั่วแหละไว้สักวันคงเจอ ความสุขมันก็มีอยู่ทั่วแหละยิ้มให้คนไปทั่วแหละไม่นานคงได้เจอ ความสุขมันก็มีอยู่ทั่วแหละเราก็หาไปทั่วแหละไว้สักวันคงเจอ ความสุขมันก็มีอยู่ทั่วแหละยิ้มให้คนไปทั่วแหละไม่นานคงได้เจอ